เป็น Mazda 3 ปี 2014 นะครับ เป็นรุ่น 2.0 S Sport ผมขายถูกมาก ๆ เลยนะ เพียงแค่ 319,000 บาท ทุกอย่างเดิม ๆ โรงงานเลย ยางอะไหล่มีครบ อุปกรณ์มีครบเลยนะครับผม สวัสดีครับกลับมาพบผมอีกแล้วนะครับ กับมอส BT Perfect Car นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยผมมีรถที่ เป็นช่วงรถทำกินดีกว่านะครับผมกับรถ Mazda 3 คันนี้เป็น Mazda 3 ปี 2014 นะครับเป็นรุ่น 2.0 S Sport นะครับคันนี้เนี่ยผมขายถูกมากๆเลยนะ เพียงแค่ 319,000 บาท ต้องบอกกันเลยว่าผ่อนเนี่ยประมาณเพียงแค่ 6-7,000 บาทเท่านั้นนะครับมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตเพิ่งเริ่มงานเหลืออะไรเนี่ยฟรีดาวน์กันได้เต็มที่นะครับค่าใช้จ่ายสามารถรวมยอดได้ เพราะผมขายถูกมากๆยอดจัดได้ประมาณ400,000 กว่านะครับแต่ว่ารถคันนี้ขายแค่ 319,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันเลยนะครับผมคันนี้มาด้า 3 ปี 2014 นะครับสีตัวรถเนี่ยเป็นสีเทานะครับ คันนี้เป็นรถแฮชแบ็กนะครับทรง 5 ประตูพิมพ์นิยมของ Mazda เลย เครื่องยนต์ตอนนี้สตาร์ทอยู่ทำงานเต็มระบบนะครับ ทุกอย่างเดิมๆโรงงานเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมผมขายถูกจัง อย่างที่บอกนะครับว่าคันนี้เป็นรถแบ่งกันทำกินนั่นเองนะครับ ผมขายไม่แพงให้ผู้ที่ซื้อไปเนี่ยลูกค้าที่สนใจเนี่ยได้นำไปใช้งานเพื่อที่จะทำมาหากินกันนะครับผมในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เราแบ่งปันกันได้นะครับผมโครงสร้างตัวรถเนี่ยนะเดิมๆนะครับผมตัวรถเนี่ยการันตีให้เลยนะครับเลขไมล์ต่างๆเนี่ยผมการันตีเลยนะว่าแท้ 100% นะครับตัวล้อเนี่ยมาพร้อมกับยางโยโกฮาม่านะครับเป็นของแอดแวนนะครับตัวยางเนี่ยเป็นปี 2019 นะครับถามว่าใช้ได้อีกไหมก็ยังใช้ได้อยู่ดอกยางยังเหลือเยอะอยู่นะครับเพราะมันยาง เพิ่งเปลี่ยนมาน่าจะไม่กี่ปีมั้งลองดูนะครับแต่ลองมาดูรถจริงกันสีตัวรถนะครับอยู่ในสภาพ 90% เลยนะครับผมภายในของตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ใช้งานดีนะเป็นรถ ที่หลายๆคนเนี่ยกำลัง มองหาเลยเพราะ 1 มันเป็นรถแฮชแบ็กสามารถเดินทางไกลได้นะครับผมสามารถบรรทุกสัมภาระได้ใช้งานในเมืองได้เดินทางไกลโอ้ทุกอย่างตอบโจทย์นะครับกับรถแฮชแบ็กเมืองไทยคนไทยชอบมากๆเลยเบาะเป็นเบาะหนังนะครับนี่เตินตะเข็บสีแดงสวยดูสปอร์ตนะครับกับมาสด้าทรงนี้เป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับถ้าใครสนใจเข้ามาดูรถได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าสนใจรถโตทำกินเนี่ยผมบอกเลยว่ามีคันนี้คันเดียวแน่นอนที่มาทำโปรโมชั่นแบบนี้นะครับเป็นการลองตลาดเนาะมาดูด้านท้ายกันอ่ะ ตัวรถนะครับเป็น Mazda ปี 2014 นะครับผมกล้องถอยอาจจะกล้องถอยจะยังไม่มีนะครับโฉมนี้โมเดลนี้ต้องบอกก่อน เม็ดอาร์คมาร์ค QC ทุกอย่างอยู่ครบนะครับคันนี้เนี่ยสวยเจ้าของดูแลดีนะนี่ยางอะไหล่มีครบอุปกรณ์มีครบเลยนะครับผมการันตีให้เลยว่าคันนี้พร้อมใช้งานสุดๆนะครับเป็น 5 ประตูพับเบาะได้ฟังก์ชันเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนอยู่แล้วนะครับเลขไมล์เพียงแค่ 220,000 กิโลเท่านั้นนะครับ 220,000 กิโลหลายท่านบอกว่าโอ้ยรถวิ่งเยอะแต่อย่าลืมนะครับ 319,000 บาทเท่านั้น ราคานี้ท่านได้ Eco Car แต่ไม่สามารถขยายความจุ CC หรือฟังก์ชันออปชันที่จะได้มากับรถคันนี้ ไม่สามารถทำได้แน่นอน แต่ถ้า 220,000 กว่ากิโลกับ 319,000 บาท ผ่อนเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เริ่มต้นนะครับ ยอดจัดเนี่ยบอกเลยทะลุมากๆ และคันนี้ถูกที่สุดนะครับผมมองว่ายังไงก็คุ้มนะครับกับช่วงรถโปรทำกินวันนี้ ถ้าสนใจอย่าลืมนะครับ โทรหาผมได้เลย 0654962939 หรือแอดไลน์สแกน QR Code มาได้เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับไว้โอกาสหน้าผมมีรถคันไหนสวยๆนะครับผมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆสำหรับวันนี้ผมมอส BT Perfect Car ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ